ตลาด Bitcoin และ Ethereum นะครับ กลับมาฟื้นตัวอีกครั้งหนึ่งอย่างรวดเร็วทันที ตอนนี้ราคาของ Bitcoin เนี่ย ก็อัปเดตแล้วนะ สี่หมื่น ดอลลาร์ด้วยกัน เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น ฉะนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามชมในตัวข่าวด้วยกันนะครับ ว่าราคา Bitcoin มีแนวโน้มเป็นอย่างไร และขึ้นเพราะอะไร โอเคครับ เราไปรับชมตัวข่าวด้วยกันนะครับ ในข่าวเขาบอกว่าอย่างนี้ ราคา Bitcoin และ Ethereum ในวันที่ ห้า สิงหาคมนะครับ หลังมีการเปิดตัวของ London Hard Fork ของ Ethereum นะครับ ที่ประสบความสำเร็จและการยื่นกองทุนใหม่ ที่มีการซื้อขายแลกเปลี่ยน Bitcoin ใหม่ ส่งผลให้ราคา Bitcoin พุ่งขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ สูงขึ้นและทำให้ Ether นะครับ ได้รับประมาณ สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ คือราคาของ Ethereum นั่นแหละนะครับ พุ่งอย่างรวดเร็วเหมือนกันซึ่งทำให้ Altcoin เข้าใกล้ระดับที่ สามพัน ดอลลาร์นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ เป็นสิ่งที่คาดเดายากนะครับ เพราะว่าโดยทั่วไปเนี่ย ตอนเวลาเทรดเนี่ย ถ้าเกิดจบรอบของ London Hard Fork เนี่ย ราคาก็จะร่วงนะครับ ข้อมูลนี้มาจาก Cointelegraph แล้วก็ Market Pro นะครับ และ TradingView ในภาพนี้ TradingView ภาพนี้แสดงให้เห็นว่าหลังจากมีการเทขายออกนะครับ ในตอนเช้าของ ตัว Bitcoin เนี่ย นะครับ ตกลงอ่ะ มันอ่ะนะครับ ก่อนที่มันจะมีการเทขายออกเนี่ย ราคามันอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ ซึ่ง ซึ่งมันจะเป็นตลาดกระทิงหรือไม่ตลาดกระทิงเนี่ยนะครับ ก็ต้องดูกันต่อไปนะ แต่วันนี้ราคา Bitcoin ทำระดับสูงสุดที่ สี่หมื่นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ และเมื่อเราได้ดูกราฟนะครับราย สี่ ชั่วโมง อันนี้ที่มาจาก TradingView นะครับ และความคิดเห็นล่าสุดจากประธานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ และตลาดหลักทรัพย์แห่งสหรัฐอเมริกาอย่าง Grayscale เกี่ยวกับความอยู่รอดนะครับของ Bitcoin กับ อี ที เอฟ เอ้ย ราคามันจะไปต่อยังไง โดยเฉพาะทาง Grayscale นะครับ ได้มีการพยายามที่จะยื่น Bitcoin อี ที เอฟ ตามมาด้วยการยื่น Bitcoin นะครับ หรือ อี ที เอฟ นะครับ Ethereum ใหม่หลายครั้ง ในวันที่ ห้า สิงหาคม ก็มีการยื่นทั้งสองกองทุนนะครับ แต่หลักๆเนี่ยที่เป็นข่าวจริงคือ Bitcoin อี ที เอฟ ก็มีการยื่นนะครับในประมาณวันที่ ห้า สิงหาคม และนักลงทุนหลายกลุ่มหลายฝ่ายเนี่ยก็กะที่จะให้มันผ่าน และมีผู้นักวิเคราะห์หลายคนนะครับ เขากล่าวเกี่ยวกับเรื่อง ซี บี ดี ซี ยังคงเป็นวิธีการแก้ปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจ แต่ทิศทางของราคาบิตคอยน์สำหรับนักวิเคราะห์อย่าง Will Clemente ได้โพสต์แผนภูมิต่อไปนี้เพื่อแสดงประสิทธิภาพที่ผ่านมาของบิตคอยน์และให้ความเห็นว่านี่จะเป็นระดับที่สำคัญที่บิตคอยน์จะอาจจะปรับตัวไปถึง ห้าหมื่นสี่พัน ดอลลาร์ ก็เป็นไปได้นะครับ และจะมีการเพิ่มขึ้นมากกว่านี้ แต่เขาก็ต้องดูนะครับว่าตกลงมันเป็นไปได้หรือไม่ได้ ฉะนั้นความเป็นไปได้ของเขาเนี่ยเขาก็จะใช้ การขึ้นการลงสถิติของปี สองพันสิบสาม เทียบกับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ แล้วเอามาเทียบกับปีนี้ ซึ่งผมไม่รู้นะว่าโมเดลนี้จะสามารถไปได้หรือเปล่า ฉะนั้นรูปภาพด้านบนนะครับก็เป็นที่มาจาก Glassnode นะครับ โดยคอมเมนเต้นะครับเป็นนักวิเคราะห์แล้วในความคิดเห็นนะเขาคิดเห็นว่า ในความเห็นของผมเนี่ยในระดับเนี่ยที่จะเป็นไปได้ระดับที่สำคัญของราคาบิตคอยน์อยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พัน ดอลลาร์นะครับ และจะมีการเพิ่มขึ้น และก็ต้องดูนะว่าตลาดมีแนวโน้มอย่างไรนะครับ โดยการเอาปี สองพันสิบสาม และ สองพันสิบเจ็ด มาเทียบกัน ฉะนั้นมูลค่าการตลาดโดยรวมของสกุลเงินดิจิตัลเนี่ยน่าจะอยู่ Market Cap ตรงนี้นะครับ น่าจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหกหกสอง ล้านดอลลาร์ และอัตราการครอบงำของ Bitcoin อยู่ที่ สี่สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นในความคิดเห็นของ Will Clemente เนี่ยเขาแสดงให้เห็นเพียงแต่ความคิด ของเขาเท่านั้นนะครับ และไม่จำเป็นที่จะต้องสะท้อนความคิดเห็นของ cointelegraph dot com ทุกการเคลื่อนไหวนะครับของการลงทุนและการซื้อขายมีความเสี่ยง คุณจะต้องศึกษาก่อนตัดสินใจทุกครั้งนะครับที่จะศึกษา เขาบอกว่าเฮ้ยบิตคอยน์จะเข้าสู่ตลาดกระทิงหรือเปล่านะครับที่ ห้าหมื่นสี่พัน ดอลลาร์ เป็นไปได้ไหมนะครับจากการที่เกิด London Hard Fork ครั้งนี้และ Ethereum ก็ต้องสอดคล้องไปกับราคา Bitcoin ราคา Bitcoin จึงมีการปรับตัวขึ้นตามราคา Ethereum รวมถึง เซก นะครับได้มีการพูดกล่าวถึง Bitcoin และเมื่อวานทำให้ราคา Bitcoin ปรับขึ้นมา สามหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ ท่านผู้ชมคิดว่ายังไงครับ สามารถที่จะให้ความเห็นมาได้นะครับว่าราคา Bitcoin จะไปถึง ห้าหมื่นสี่พัน ดอลลาร์ได้จริงหรือเปล่า ถ้า ห้าหมื่นสี่พัน ดอลลาร์ได้กดหนึ่งครับ ถ้าไม่ได้กดสองครับ ได้หรือไม่ได้แล้วแต่ท่านนะครับ เพราะทุกความเห็นเป็นความเห็นที่ไม่ผิดนะครับ ทุกคนมองต่างได้นะครับ ก็คอมเมนต์มาเพิ่มเติมว่า รู้สึกยังไงเห็นยังไงนะครับ อาจจะมีข้อมูลอะไรที่ผมพูดและก็พลาดไปนะครับ กล่าวเสริมได้ ถ้าพูดผิดขอประทานอภัยด้วยนะครับ แต่สำหรับวันนี้นะครับเราก็ฝากทุกท่านนะครับที่จะเป็นกำลังใจให้กับช่องเรามากขึ้นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับ และสุดท้ายนี้เรามี สี่ ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่ม โดยเฉพาะ Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ก็สามารถเข้ามาได้นะครับ เพราะว่าในกลุ่มนี้ก็คุ้มค่ามากๆที่จะเข้ามา เพราะว่ากลุ่มนี้ไว้สำหรับพูดคุยกันนะครับ แก้ปัญหา เตือนกันนะครับ และก็ลงทุนไปด้วยกัน และผมหวังว่าท่านนะครับก็จะ ได้กำไรนะครับ จากตรงนี้ด้วยนะครับ ในการคุยก็เป็นโอกาสของท่านเลย แนะนำว่าให้ทักมาที่ Facebook ที่เดียวนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอประกาศข่าวนิดหน่อยจาก Copycat นะครับ Copycat จะมีโปรตัวใหม่นะครับ ภายใน วันนี้วันที่ หก สิงหา สามทุ่ม จะมีการเปิด Pre-sale จะมีการเปิด Pre-sale นะครับ ซึ่งใน Pre-sale เนี่ยมันก็ นะคุ้มนะครับ เพราะว่าปลายเดือนที่แล้วมันเปิดไปก่อนแล้วนะครับ ในการซื้อขายเหรียญเนี่ย ผลปรากฏว่ามันหมดภายใน สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นเลย นะครับ ซึ่งผมก็คิดว่าเรื่องนี้เออมันก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เราคิดว่าน่าจะมีผลประโยชน์กับท่านมากพอสมควรนะครับ ช่วงนี้มันโควิดด้วยนะครับ แล้วก็ไม่สามารถเอา เงินเนี่ยไปประกอบธุรกิจหรือทำอะไรได้มากมายนะครับ ถ้าเกิดจะเพิ่มศักยภาพในการลงทุนของท่านนะครับ สามารถที่จะเพิ่มกันได้เลยนะครับ เพราะว่าแพลตฟอร์มนี้การันตีนะครับ เพราะว่า มี Qualify นะครับสองลิงก์ด้วยกันนะครับ เพื่อจะทำให้ แพลตฟอร์มนี้น่าเชื่อถือมากขึ้นนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ ก็สามารถเข้ามาขอได้นะครับ หรือว่า จะหาใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับว่า แพลตฟอร์มนี้น่าเชื่อถือมากน้อยขนาดไหน ก็สามารถเข้าไปกด หาได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ฉะนั้น จำนวนเหรียญตอนแรกมันมีสี่ล้านนะครับสี่ล้านเหรียญตอนนี้เหลือแค่สามล้าน ต้องรีบเข้ามานะครับ เพราะว่าหมดอดนะครับ แล้วการจะเปิด Presale ครั้งหน้าเนี่ย น่าจะอีกทีโหยาว แล้วก็การเปิด Presale ครั้งหน้าเนี่ยจำนวนเหรียญมันก็น่าจะน้อยลงนะครับ ครั้งนี้ก็มีคนเข้ามาสอบถามผมเกี่ยวกับ Copycat เนี่ย เป็นจำนวนน่าจะสักยี่สิบกว่ารายแล้วนะครับ ถือว่าเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ผมหวังว่านะครับ ผมก็ขอฝาก Copycat นะครับ ไว้เป็นช่องทางของเราในการประกาศข่าวด้วย ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้รับฟังในคลิปนี้จนจบ และผมหวังว่าท่านผู้ชม จะทำให้ พอร์ตการลงทุนของท่านโดยเฉพาะ Bitcoin และ Ethereum จะ go to the moon ไปด้วยกัน และ Bitcoin จะ moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ